ถ้าจะทำดวงแรนดอมนะคะ ความสัมพันธ์นี้จบแล้วจริงๆ ใช่ไหม กดท่าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วยนะคะ แปดไม้ Queen of Wands สี่ไม้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้แรก ๆ คุณมองว่ามันดีนะ เหมือนกับคุณได้เจอคนที่ใช่ คุยแล้วมันก็ถูกอกถูกใจ มีการที่คิดอยู่ในใจด้วย ฉันอยากจะได้เธอมาเป็นคู่ชีวิต ฉันอยากจะใช้ชีวิตคู่กับเธอน่ะ ไม่ได้หันหน้ามองใครแล้ว ไม่สนใจแล้ว คือมั่นใจแล้วว่าจะต้องเป็นเขา เขานั่นแหละ นี่คือสิ่งที่คุณรู้สึก และเรื่องจริงมันเป็นยังไง เรื่องจริงก็คือความสัมพันธ์ครั้งนี้พอคบเข้าจริงแล้วมันมีแต่เรื่องปวดหัว เรื่องไม่เข้าใจ เรื่องไม่ได้ดั่งใจ เพราะด้วยตัวเขาอะเป็นคนที่คุณดูแล้วเข้าถึงเขายาก เข้าใจเขายาก แล้วเขาก็ไม่ได้ค่อยอยู่ให้คุณได้เข้าใจสักเท่าไหร่ หมายความว่าเขามีการเดินทางบ่อย เขาเป็นคนรูปร่างหน้าตาดี เขามีคนเข้ามาในชีวิตเขาเยอะมากมาย แล้วก็เขาเป็นคนเก็บซ่อนความรู้สึกมากๆ ซึ่งแรกๆคุณมองว่าไม่ยากหรอกคนคนนี้ เดี๋ยวไม่เท่าไหร่ก็เสร็จฉัน โอ้ยไม่ใช่ คนคนนี้น่าจะไม่ใช่คนที่ยุ่งยากมากมาย แต่ที่ไหนได้ ในหน้าตาเรียบง่าย แต่โคตรยุ่งยากเลย คุณก็เริ่มมองว่า ไม่ใช่แล้วแหละ ที่ผ่านมาฉันเองแหละ ที่คิดว่าเขาน่าจะใช่ แต่เขาเองอาจจะไม่ได้คิดแบบเดียวกับคุณ แล้วมันก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ ตื่นตื่นนั่นคือสิ่งที่คุณรู้สึก แล้วสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะจบจริง ๆ หรือเปล่าทำไมถึงพูดแบบนั้น เพราะว่าที่ผ่านมามีการที่ไม่เข้าใจแล้วก็นิ่งเงียบกันไป คุยกันอยู่ดีๆ แล้วก็ไม่ได้คุยกันห่างหายกันไป แล้วนานๆก็มาคุยกันที แล้วมันจะไปต่อยังไง นั่นก็คือการที่ว่ามองว่ามันจะได้ไปต่อกันเลอแบบเนี้ย หรือว่าเป็นเพียงแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป มันเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาในชีวิตของเขาอ่ะเขามีเรื่องหลายเรื่องที่เขาจะต้องไปทำแล้วเขาก็มีคนคุยเยอะ เขาอยู่เฉยๆก็มีคนมาคุยกับเขาอ่ะ ทั้งที่ทำงานที่บ้าน แล้วก็ในทุกๆที่ที่เขาไปนะ เขาไม่เคยห่างหายจากคนคุยเลยอ่ะ แต่ใครจะไปรู้ได้ว่าในใจของเขาอ่ะเขากลับนึกถึงคนบางคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามองว่ามันนานแล้วนะ ที่เขาไม่ได้เข้ามาคุย แล้วเขาก็รู้สึกนึกถึง เมื่อเขานึกถึงคุณ เขานึกถึงเรื่องราวดีๆ เรื่องราวอะไรหลายอย่าง ซึ่งเชื่อไหมว่าเขาเน่ะเป้าหมายของเขาอ่ะ นั่นก็คือเรื่องอนาคตของเขา แล้วเขาก็อยากที่จะมีครอบครัว เขาอยากที่จะมีเงิน แล้วมันเป็นเรื่องที่เขาอึดอัดใจทุกวันนี้ว่าหนึ่งในนั้นน่ะ คนที่เขาอยากที่จะให้ไปต่อกับเขาอ่ะ ก็น่าจะเป็นคุณ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยใช่เลยไปต่อยังไม่จบนะคะ